สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อสัตว์ยักษ์ดึกดำบรรพ์กลับมามีชีวิต และบุกมาถล่มเมืองคาซึคาเบะอย่างบ้าคลั่ง หน่วยพิทักษ์คาซึคาเบะจึงต้องผนึกกำลังกอบกู้โลกกับเครยอนชินจัง โอระไดโนเสาร์ไดอารี่ ไดอารี่เพื่อนรักไดโนเสาร์ของพวกเรา เรื่องราวจะสนุกตื่นเต้น และซาบซึ้งขนาดไหนนั้น เราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงปิดเทอมหน้าร้อน ทั่วทั้งโลกต่างตกตะลึงและฮือฮากันมาก เมื่อตาลุงที่ชื่อบับเบิลได้สร้างสวนสัตว์ไดโนเสาร์ขึ้น ลุงแกขี้โม้ว่าสามารถชุบชีวิตไดโนเสาร์ได้ และได้ทำการเปิดสวนไดโนเสาร์อย่างกับจูราสสิกพาร์ค โดยชินจังและเดอะแก๊งก็ได้ไปเที่ยวด้วย ในขณะที่ชินจังไปเที่ยว ชิโร่ที่กำลังออกไปเดินเล่นด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องมีใครจูงนั้น ก็ได้ไปเจอกับสัตว์ลึกลับที่นอนขดอยู่ใต้สะพาน เจ้าสัตว์ตัวนี้ก็คือลูกสไปโนซอรัสนั่นเองครับ ชิโร่เห็นแล้วก็นึกถึงตัวเอง เพราะชิโร่ก็เคยเป็นลูกหมาที่ถูกทิ้ง และได้ชินจังช่วยเอาไว้ ชิโร่จึงไปเอาอาหารหมามาให้ และคอยดูแลสไปโนซอรัสตั้งแต่ตอนนั้น เวลาต่อมาชินจังและพรรคพวกก็แอบเห็นและเดินตามชิโร่จนได้มาพบเจ้าไดโนเสาร์น้อย ทุกคนต่างดีใจกันมาก และช่วยกันพาไดโนเสาร์กลับบ้าน คุณพ่อกับคุณแม่ของชินจังเห็นปุ๊บก็ตกใจจนตาค้าง เพราะคิดว่าพวกเด็กๆไปเก็บอีกัวน่ามาเลี้ยง ชินจังและพรรคพวกช่วยกันส่งสายตาปิ๊งปิ๊งเพื่อขอเลี้ยงนอน พ่อกับแม่จึงไม่มีทางเลือกจึงยอมให้ชินจังเลี้ยงนอนไว้ที่บ้าน จนกว่าจะหาเจ้าของตัวจริงได้ โดยทุกคนก็ช่วยกันตั้งชื่อให้กับเจ้าสไปโนซอรัสน้อยว่านานะ นานะจึงอยู่กับชินจังตั้งแต่ตอนนั้น โดยชินจังก็รับหน้าที่คอยอยู่ดูแลและให้อาหารนานะกับชิโร่ ผมเองก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าสไปโนซอรัสมันกินกล้วย มันเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อนี่ ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยครับ เวลาต่อมาจู่ๆก็มีแบคิโอซอรัสหลุดออกมาจากสวนของลุงบับเบิล เจ้าแบคิโอซอรัสเดินชนตึกจนผิวหนังหลุดลอก เผยให้เห็นข้อต่อกระดูกเหล็กและแผงวงจรที่อยู่ภายในร่าง อ้าว ความแตกซะแล้ว ที่แท้ไดโนเสาร์ของลุงบับเบิลก็เป็นหุ่นยนต์ที่ลุงแกสร้างขึ้น ไม่ใช่ไดโนเสาร์จริงๆอย่างที่โม้เอาไว้ งานนี้ลุงแกโดนดราม่าหนักจนแทบจะเอาหัวมุดแผ่นดินหนี โดยในขณะเดียวกันนั้นชายคนนี้ก็โผล่มาหาพวกชินจังและบอกว่าเขาคือเจ้าของตัวจริงของนานะชายคนนี้ชื่อบิลลี่เป็นลูกชายของลุงบับเบิลบิลลี่บอกว่าเมื่อก่อนลุงบับเบิลไม่ได้เป็นคนแบบนี้จริงๆแล้วลุงแกเป็นคนรักครอบครัวและเป็นคนที่มีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์มากแต่พอลุงแกเริ่มมีชื่อเสียงและลุ่มหลงในอำนาจรู้ตัวอีกทีลุงบับเบิลก็กลายเป็นคนที่ทำทุกอย่างเพื่อเงินทองและอำนาจโดยที่ไม่สนความถูกต้องบิลลี่ยังบอกอีกว่านานะเป็นไดโนเสาร์ตัวเดียวเท่านั้นที่เขาเพาะเลี้ยงและฟักออกมาได้นอกนั้นเป็นหุ่นยนต์หมดเลยลุงบับเบิลพยายามจะเอานานะไปชำแหละศึกษาบิลลี่จึงพานานะหนีออกมาแต่แล้วเครื่องบินของเขาก็โดนฝูงนกยักษ์โจมตีนั้นจึงทำให้นานะกระเด็นตกจากเครื่องและพลัดหลงกับบิลลี่ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นเหตุการณ์ก่อนที่ชิโร่จะไปเจอนานะนั่นเองครับและตอนนี้ลุงบับเบิลที่กำลังโดนสังคมรุมด่าอย่างหนักนั้นก็ต้องการตัวนานะมากเพื่อให้สังคมเห็นว่าเขาสามารถเพาะพันธุ์ไดโนเสาร์ตัวเป็นๆได้ลุงบับเบิลจึงส่งกองทัพไดโนเสาร์ออกมาตามล่าตัวนานะทั่วทั้งเมืองคาซึคาเบะจึงเต็มไปด้วยไดโนเสาร์นักล่ามีทั้งทีเร็กฝูงแรปเตอร์และสายพันธุ์อื่นอีกเพียบลุงบับเบิลเก็บหุ่นยนต์ไดโนเสาร์ไว้ในตู้กระชาปองขนาดใหญ่ยักษ์และทำการยิงไข่กระชาปองที่มีไดโนเสาร์เข้าไปในเมืองเป็นจำนวนมากแถมลุงยังสั่งให้ไดโนเสาร์จับชาวเมืองคาซึคาเบะที่ต่อต้านไปปรับทัศนคติอีกด้วยโดยบ้านของชินจังนั้นก็โดนไดโนเสาร์บุกมากระทืบโดนบุกทะลวงจนพลุนไปหมดแล้วเล่นเอาฮิโรชิน้ำตานองหน้ายังต้องผ่อนอีกตั้งสามสิบปีนั่นๆและจะไปซุกหัวนอนที่ไหนล่ะเนี่ยโดยในขณะที่พวกชินจังกำลังแย่บิลลี่ก็แว้นรถมารับและพาทุกคนหนีไปจากที่นี่ผมลืมบอกทุกคนไปว่าหุ่นยนต์ไดโนเสาร์ของลุงบับเบิลไม่ใช่หุ่นกากๆนะครับแต่เป็นหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์อัจฉริยะที่ถูกปลูกถ่ายพฤติกรรมและสัญชาตญาณของไดโนเสาร์แต่ละสายพันธุ์ไว้นั้นจึงทำให้พวกมันเคลื่อนไหวและออกล่าเหยื่ออย่างเป็นธรรมชาติโดยชินจังและพรรคพวกก็ได้ปลอมตัวเป็นไดโนเสาร์และได้เผ่นเข้าไปหลบในโรงละครแต่พอเข้าไปปุ๊บก็พบว่ามีไดโนเสาร์อยู่ในโรงละครเป็นจำนวนมากยิ่งไปกว่านั้นบนเวทียังมีแก๊งเกิร์ลกรุ๊ปเป็นฝูงออนิโทไมมัสที่กำลังเต้นขืนความแตกแล้วก็มีหวังโดนเขมือบกันหมดตีแน่ๆมาซาโอะจึงต้องสวมวิญญาณนักเต้น ขึ้นไปออกสเต็ปพลิ้วกับฝูงออนิโทไมมัสมันเกือบจะดีอยู่แล้วแต่เจ้าหัวข้าวปั้นดันทำหมวกหลุดซะงั้นฝูงไดโนเสาร์ภายในห้องจึงรู้ว่าพวกมาซาโอะเป็นมนุษย์ทุกคนจึงพากันเผ่นหนีออกมาจากห้องแต่พอออกมาได้ปุ๊บก็ดันมาจะเอ๋กับทีเร็กนี่มันหนีไดโนเสาร์ปะไดโนเสาร์ชัดๆแต่เจ้าทีเร็กกลับไม่โจมตีชินจังและพรรคพวกมันแค่มองและก็เดินจากไปซะงั้นอะไรของมันล่ะนั่นโดยในขณะเดียวกันนั้นชิโร่กับนานะก็กำลังหนีจากหุ่นยนต์ไดโนเสาร์นักล่าทุกคนจำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าไดโนเสาร์พวกนี้มีพฤติกรรมและมีสัญชาตญาณเหมือนไดโนเสาร์จริงๆเป๊ะและในขณะที่นานะกำลังจะโดนไดโนเสาร์นักล่าจู่โจมนั้นนานะก็ร้องออกมาดังมากเสียงร้องของนานะได้ปลุกสัญชาตญาณดิบของสไปโนซอรัสที่ตัวโตเต็มที่ให้ตื่นขึ้นเจ้าสไปโนซอรัสจึงเปลี่ยนมาอยู่ฝ่ายนานะและบุกเข้าต่อสู้กับฝูงไดโนเสาร์นักล่าแต่แล้วลุงบับเบิลก็ได้ใช้หุ่นยนต์ไดโนเสาร์ที่แข็งแกร่งระดับบอสโจมตีใส่สไปโนซอรัสจนตุยคาที่นานะที่เห็นสไปโนซอรัสที่เป็นดั่งพ่อแม่สู้คิดไปต่อหน้านานะจึงโกรธจนคลุ้มคลั่งและตรงเข้าฉีกกระชากบอสไดโนเสาร์ของลุงบับเบิลจนแหลกเป็นชิ้นๆนานะในตอนนี้โดนสัญชาตญาณดิบของสไปโนซอรัสครอบงำแล้วเขาไม่สนใจใครทั้งนั้นแถมยังทำร้ายชินจังอีกด้วยแต่ชินจังและทุกคนก็ไม่ยอมแพ้ทุกคนช่วยกันพูดและดึงสตินานะกลับคืนมาจนในที่สุดนานะก็หายคลุ้มคลั่งและกลับมาเป็นมิตรอีกครั้ง แต่แล้วตึกที่อยู่ตรงนั้นก็เกิดถล่มลงมานานะใช้กำลังทั้งหมดที่มีแบกรับเศษซากตึกที่ถล่มลงมาอย่างต่อเนื่องเพื่อถ่วงเวลาให้ชินจังกับชิโร่หนีไปจากบริเวณนั้นนานะได้เสียสละชีวิตเพื่อช่วยชินจังกับชิโร่แม้จะตายไปแล้วแต่ชินจังและชิโร่รวมถึงทุกๆคนด้วยจะไม่มีวันลืมนานะจะยังคงจดจำกันและกันตลอดไป โดยหลังจากเหตุการณ์สงบลงแล้วลุงบับเบิลก็โดนตำรวจจับข้อหาก่อคดียาวเป็นหางว่าวส่วนบิลลี่เขาก็ตั้งใจว่าจะศึกษาและหาทางเพาะพันธุ์ไดโนเสาร์ขึ้นมาอีกครั้งใครจะไปรู้เขาอาจจะเพาะเลี้ยงนานะขึ้นมาได้อีกในอนาคต ก็จบกันไปแล้วครับกับเครยอนชินจัง Ora's Dinosaur Diary เพื่อนๆสามารถสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้นอนๆโดยการกดสั่งซื้อสินค้าได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับและเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบังและเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด กระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย